ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Bai Buriram เด้อพี่น้องนะคะ Bai Buriram วันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องนะคะ อันเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะคะ วันที่สิบห้านี้นะคะเพื่อนๆเนาะเออแม่ผัวก็จะลงมาเยี่ยมนะคะเพื่อนๆลงมาจากรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะเพื่อนๆเนาะอ่าแม่ผัวจะลงมาเยี่ยมลูกชายและก็ลูกสะใภ้พี่น้องนะคะ ก้อยก็ตื่นเต้นเติบเด้พี่น้องนะคะ เป็นหยังจังตื่นเต้นล่ะพี่ใบนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าแกสุขภาพไม่ดีนะเพื่อนๆเออแม่ผัวน่ะสุขภาพไม่ดีนะเพื่อนๆเออไปใส่คนเดียวไม่ได้ด้วยนะ อายุแกแปดสิบหกปีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นหยังถึงต้องให้คนแก่มาเยี่ยมลูกนะคะก็เพราะว่าลูกชายก็ไปหาแม่ไม่ได้นะคะเพื่อนสามีพี่ใบก็ไม่สบายเนาะพี่น้องเนาะอืม แม่เพิ่นจะลงมาเยี่ยมนะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้มาหาในปีนี้นะคะ ปีหน้าเขาหมดสิทธิ์แล้วนะคะ ที่จะเจอกับลูกชายนะคะ เพื่อนและก็ลูกชายก็ไม่แข็งแรงอะพี่น้องเอ้ยไปหาทางปุ่นกับบ่ได้นะคะ เพื่อนเนาะอาจมีเหตุผลอีกหลายอย่างเพื่อนที่ว่าครอบครัวจะขึ้นมาเนี่ยเพื่อนมาทั้งพี่สาวน้องสาวนะคะ มาหมดเลยเพื่อนๆเออมาหมดเลยนะคะ อาจจะมาพูดถึงเรื่องพินัยกรรมด้วยนะคะเพื่อนเนาะเออเนื่องจากว่าสามีพี่ใบน่ะไม่สบายเนาะเออและก็ทางน้องสาวสามีน่ะอยากจะเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะบ้านที่แม่อยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งบ้านที่อยู่ในเมืองหลวงในนครซิดนีย์เพื่อนราคาแพงมากนะเพื่อนเออล้านกว่าพี่น้องเอ้ยล้านกว่าเหรียญนะพี่น้องบ่แม่นล้านบาทนะเพื่อนเออบ่แม่นหนึ่งล้านบาทเด้พี่น้องตีเป็นล้านกว่าเหรียญตีเป็นเงินไทยก็สามสิบสี่สิบล้านพุ่นละพี่น้องเออ แล้วก็อันอันหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับพินัยกรรมนะเพื่อนๆเออเขาจะขึ้นมาคุยกันนะเพื่อนบ่ฮู้ว่าสิตกลงกันได้หรือบ่ได้นะเพื่อนเออถ้าเกิดว่าสมมตินะคะสมมติว่าน้องสาวจะเอาบ้านนะคะเขาก็จะต้องจ่ายเงินมาให้ทางพี่ชายนะคะสามีพี่ใบนี่เนาะเขาจะต้องจ่ายเงินมาให้ทางนี้แล้วก็จ่ายเงินให้พี่สาวคนโตนะเพื่อนและก็ส่วนในบ้านนะน้องก็เอาไปนะอันนี้สมมตินะคะสามีบอกว่าอาจจะต้องทำแบบนี้นะคะถ้าเขาจะเอาบ้านเขาจะต้องจ่ายเงินมาให้ฝั่งเราเนี่ยเพื่อนเออเนาะมันก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่สามีกับสามีเนี่ยไม่รู้ใครจะไปก่อนนั่นเพื่อนคือสองคนนี้ป่วยนะคะคือสามีพี่ใบนี่ป่วยแต่สามีพี่ใบนี่ป่วยมานานแล้วนะคะ แต่ว่าแกอายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าแม่ผัวนี่เพิ่งจะป่วยนะ แต่อายุเยอะนะคะ <laughs> อายุเยอะแล้วก็เอ่อเรื่องอ่าการการการรับฟังนี่ไม่ค่อยดีนะ แกใส่ใส่อ่าที่ที่ใส่หูฟังนะ ที่ใส่หูฟังสำหรับคนแก่ที่อ่าการรับฟังไม่ดีจะต้องใส่แบบนี้นะคะเพื่อนเนาะเออ และก็สามีพี่ใบก็สุขภาพไม่ดีไม่รู้สองคนนี้ใครจะไปก่อนใครนะคะ ก็เราก็มาเล่าให้ฟังนะเพื่อนเนาะเพราะว่าสามีก็วิตกกังวลนะคะวิตกกังวลในเรื่องที่จะขึ้นมานี่เหมือนกันนะเพื่อนเนาะ อ่าแกบอกว่าแกอยากเจอพี่ใบมากนะคะแม่ผัวนะแกชมตลอดว่าอ่าแกได้ลูกสะใภ้ดีนะ ว่าพี่ใบนี่ดูแลลูกชายเขาดีนะเนื่องจากสามีนี่ป่วยนะเพื่อนสามีพี่ใบนี่ป่วยมากนะ อ่าได้แบบว่า บางอาทิตย์ไม่ได้อาบน้ำเลยเออ ไม่อาบน้ำเลยบางอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้อาบน้ำเลยคำว่าไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ใช่ว่าอยู่แบบสกปรกนะเพื่อนคอยเช็ดโต๊ะให้พี่น้องเช็ดทั้งตัวนะบนเตียงนะเพื่อนๆเช็ดทั้งตัวบนเตียงนะอืม อ่าเยี่ยวก็ฉี่ก็ให้ฉี่ใส่กระบอกนะคะแล้วก็เอามาทิ้งที่ห้องน้ำนะคะเวลาเข้าห้องน้ำทีก็ลำบากพี่น้องเอ้ยถ้าแกมาเข้ามาฉี่ในในห้องน้ำนี่หกเรี่ยราดพี่น้องต้องตามเช็ดนะคะ การที่แกฉี่แบบนี้เนื่องจากว่าแกเป็นเบาหวานนะเพื่อนผู้ชายนะถ้าถ้าอายุมากขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นเบาหวานนะ ปัสสาวะจะไม่พุ่งนะเพื่อนมันจะไม่พุ่งเนื่องจากคนเป็นเบาหวานปัสสาวะมันจะเหนียวนะคะมันมันมันจะค่อนข้างเหนียวมันไม่ไม่ไม่ใสมันจะไม่พุ่งลงลงโถแหมพี่น้องมันลงกับพื้นนะบางคนก็เยี่ยวรดกางเกงนะเยี่ยวหยอดใส่กางเกงโดยที่ไม่รู้ตัวนะเพื่อนอันนี้เราก็เลย พี่ใบก็ให้แกฉี่ใส่ขวดแล้วก็เอามาทิ้งเนี่ยเพื่อนยกเว้นแกเข้ามาอ่า ถ่ายหนักนะคะถ่ายหนักที่นี่แล้วแกก็ฉี่ไปพร้อมด้วยนะก็ เลี่ยราดเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ยข่อยต้องเฮ็ดทุกอย่างนะเพื่อนเนาะข่อยทำได้ทุกอย่างนะเพื่อนเออ แกอยากให้พี่ใบไปเรียนพยาบาลนะอืมทำงานพยาบาลที่อยู่ทำแบบ nursing home นะไปเรียน aged care นะเพื่อนๆเออแล้วก็พี่ใบก็มีเพื่อนที่ทำ aged care เขาก็อยากให้ไปเรียนนะคะแต่ว่าพี่ใบไม่มีเวลานะคะการที่จะไปเรียนต้องเรียนแบบใช้เวลาแบบ ทั้งวันนะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ที่โรงเรียนนะเพื่อนการที่จะไปเรียนนะเออมันไม่ใช่ไปชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมาบ้านได้แล้วก็ต้องไปสองวันต่ออาทิตย์นั้นเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นเราไม่สะดวกที่จะไปนะคะ เออเคยก็เลยแบบว่า ใจนึงก็อยากอยากไปเรียนอยู่เด้พี่น้องเนาะเออ แต่การการที่จะทำงานกับ nursing home เนี่ยเพื่อน คุณจะต้องมีใจรักกับอาชีพนะเพื่อน เออ คุณจะต้องมีใจรักกับอาชีพที่คุณทำเนี่ย คือดูแลคนป่วยนะ คนที่ทำ nursing home นี่คือดูแลคนป่วยนะ คุณจะต้องมีใจรักกับอาชีพนะ คุณจะต้องไม่รังเกียจกับคนป่วยที่แบบแบบสามีพี่ใบนี่ฉี่เรี่ยราดนี่พี่น้องเออ ฉี่หกฉี่ เยี่ยวหกเยี่ยวเหียอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะคะ คุณจะต้องมีใจรักนะคะ เออ บางคนก็ picking fussy นะคะ เออ fussy ก็ จู้จี้จุกจิกเนี่ยค่ะเพื่อนเนาะเรื่องมากคน fussy ก็คือคนเรื่องมากนะคะ picking ก็คือจู้จี้นะคะ จู้จี้เออ นะ มีหลายทุกแบบนะเพื่อนกับคนที่ป่วยนะคะ เรื่องมาก เรียกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนาะ เป็นเรื่องปกติของคนแก่ และก็ไม่สบายนะเพื่อนๆเราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนกับคนที่ ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เหมือนเหมือนพี่ใบนี่เนาะสามีพี่ใบนี่ตัวใหญ่มากพี่น้องหนักหนึ่งร้อย สี่สิบกิโลนะเพื่อนหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะคะตัวใหญ่ ตัวใหญ่พุงใหญ่พี่น้อง ถ้าสมมตินะเดินไม่ได้เลยนะเพื่อน ค่อนข้าง ยากมากนะเออค่อนข้างยากมากนะต้องเช็ดตัวเช็ดอะไรต้องอ่า ต้องต้องทำอะไรทุกอย่างอยู่บนเตียงหมดเนี่ยมันค่อนข้างยากไอ้เช็ดตัวนะกับฉี่กับอะไรนี่ไม่เท่าไหร่เพื่อนๆแต่สำหรับถ่ายหนักนะถ้าคนเดินไม่ได้เลยลุกไม่ได้เลยมันค่อนข้างยากตรงถ่ายหนักนี่แหละพี่น้อง เออ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็ มีความตื่นเต้นนะคะที่แม่ผัวจะขึ้นมาไม่รู้ว่าจะมาคุยเรื่องอะไรนั่นแหละพี่น้องเออพี่ปายก็เลยเอามาอัปเดต ชีวิตนะคะเมียฝรั่งให้ฟังนะคะเมียฝรั่งที่มีสามีป่วยนะเพื่อนเนาะเออแกไม่ได้ไปไหนเลยสามีพี่ปายก็อยู่แต่บ้านนะพี่น้องนี่ก็อยู่บ้านเนี่ยเออนอนอยู่เทิงเตียงนะเล่น YouTube มืดมือนะคะเบิ่งแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่แท็บเล็ตเพิ่นน่ะล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณเด้อ